ชมคะก่อนหน้านี้เรามีข่าวคราวการเลิกราของกอล์ฟ
แซวแหละ ค่ะ อืม
พิชญะใช่ไหม
อืม
ค่ะ
น้องแล้วก็น้องแอนนี่
ใช่
ค่ะ
แฟนสาวสวยๆเขาหนักคุณผู้ชมนะเลือกจบความสัมพันธ์ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วก็ทั้ง
จ้ะ
อืม
คู่เนี่ยนะคือจบกันมาพักใหญ่แล้ว
อืม
ค่ะ
แต่เพิ่งมาประกาศผ่านโซเชียลให้เราได้ทราบกันมาเมื่อไม่นานมานี้ค่ะข้อความจากน้องแอนนี่เนี่ยก็มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความเห็นใจกันเยอะเลยเพราะว่าตัวตนของแอนนี่เองเนี่ยก็อยากจะประกาศเรื่องนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแต่เป็นทางพี่กอล์ฟเองนี่แหละขอเอาไว้บอกว่ายังไม่พร้อมจากประเด็นนี้ค่ะก็เลยมีดราม่าเบาๆก็เลยทำให้กอล์ฟเนี่ยต้องออกมาขอโทษขอโพยนะนอกจากนี้ชาวเน็ตก็ดราม่าเพิ่มอีกด้วยบอกว่าสาเหตุที่กอล์ฟเลิกกับแอนนี่ไม่ใช่เพราะอะไร
อืม ค่ะ
อืม
ค่ะ
เรื่องง่ายๆเลยเพราะอะไรป่ะคอนเทนต์กับเพื่อนสนิทอย่างสาวโฟอ่ะ
อ๋อ
สนิทกันเกินไปเปล่าดูเกินเพื่อนไปเปล่านะซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะก๊อฟก็ได้มาเปิดใจถึงเรื่องนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะซึ่งพี่ก๊อฟก็บอกว่าจบความสัมพันธ์กับน้องแอนนี่ด้วยดีนะยังคงเป็นห่วงเป็นใยกันตลอดแล้วก็ช่วยกันดูแลเรื่องงานด้วยเพราะทั้งคู่ก็ทำ
อืม ค่ะ
YouTube เหมือนกันเนาะ
อืม
จ้ะ
พร้อมกับบอกด้วยว่าตอนนี้ move on แล้ว
ค่ะ
และถ้าถามถึงว่าพี่ถ้า
เออ
move มาแล้วเนี่ยเริ่มเปิดใจบ้างหรือยัง
อืม
ก็มีเริ่มแล้วบ้างแต่มันก็มีดราม่าไงที่โยงไปถึงเพื่อนสนิทนี่โฟ
อืม คุณโฟ
อ๋อ
ร์ ศกลรัตน์ช่วงกระแสข่าวแรงๆเนี่ยเจ้าตัวก็ออกมาขอโทษเรียบร้อยแล้วพร้อมกับบอกด้วยว่าใครที่จิ้นกอล์ฟโฟร์
ถ่ายแบบ อืม
โฟร์กอล์ฟเนี่ยจิ้นต่อไปได้ยาวๆเลยเพราะว่าอะไรจิ้น
ค่ะ
ค่ะ
ให้ตายมันก็เป็นคู่จริงกันไม่ได้ค่ะ
เออ
ที่ผ่านมามันก็จบด้วยดีเนาะเราก็คุยแล้วก็เคลียร์กันอะไรเงี้ยแล้วก็ทุกอย่างมันก็โอเคครั้งเนี้ยที่ผ่านมารู้สึกว่า ความตั้งใจของกอล์ฟคืออยากให้เฮ้ยเราจบกันด้วยแบบเป็นเพื่อนกันได้เป็นพี่น้องกันได้ไอ้โฟ
ไม่อะ
คุณโฟ
ไม่เป็นคุณโบ
คุณโฟอ๋อคุณโฟ
ไม่เพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมีดราม่า
คือกอล์ฟกับโฟทำคอนเทนต์กันด้วยกันอยู่แล้วปกติแบบปกติอยู่แล้วแต่มันเป็นดราม่าเพราะว่ามันเกิดจากเรื่องที่ผ่านมาเนาะมีการโพสต์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เคลียร์กันแล้วแล้วก็ไม่มีอะไรถ้าอยากจิ้นก็จ้างได้
ก็เป็นเพื่อนกันนะจิ้นไปมันไม่มากกว่านี้แล้ว
อืมค่ะ
ค่ะ
นะฮะมากันที่เรื่องที่ทำให้หนุ่มก๊อฟกุมขมับไม่ใช่เรื่องข่าวดราม่าใดๆ
โอ้
ค่ะ
เรื่องนี้ทำตัวเองทั้งนั้นบอกเลยสร้างบ้าน
จ้ะ เฮ้ย
มันมาอะไร
โหเดี๋ยวนะ
มันบานไปใหญ่คุณผู้ชมค่ะคือตอนแรกเนี่ยตั้งเป้าไว้10
บ้านเขาใหญ่มาก
ล้านพอเรานอนอยู่สบายแล้วไปไป
เออ
นี่ไง
มามาตอนนี้ไอ้ยันลังกะ
บานปลาย
มันเท่าตัวคุณผู้ชม
หอ
20 ล้านเข้าไปแล้วแล้วก็ยังไม่เสร็จยังใส่เต็มแบบไม่ยั้งนะเพราะก๊อฟบอกเลยว่าเต็มที่เพราะว่าบ้านหลังนี้คือบ้านในฝันค่ะแล้ว
เขาอลังอ่ะ
เออ
ประกาศดอกจันเลยนะดูไว้นะน้องหลังนี้แหละเรือนหอในอนาคตค่ะ
เออ
ทำงานใช้หนี้ครับ 20 ล้านไหม จริงๆถ้ารวมที่ดินอ่ะถึงก็คือบ้านมันก็สวยติดต้นๆของประเทศนะครับก็ไม่รู้ถ้าไม่อยากอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับตอนนี้ยังไม่มีลูกไงเป็นห้องสปาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอลูกมาค่อยพับเตียงนวดเก็บ
แม่ของลูกยัง
หาแม่ของลูกอะครับ เข้าคำถามอีกแล้ว เรื่อยๆครับก็มีคุยบ้างอะไรอย่างงี้
นี่
อยากจะเข้าบ้านนี้บอกเลยว่าซ้อมโพสกับบันไดสไลด์เลยค่ะ
ถามว่าเป็นเรือนหอเนาะ อ๋อ
บ้านเขาบันไดสไลด์บันไดวน
ค่ะ
ยืนได้อยู่นะ
เหมาะกับพี่แจ็คนะบันไดวนเห็นไหมอุตส่าห์แบบซ้อมเข็นวีลแชร์ลงมา
ทำไมล่ะคะ อ๋อ ยามแก่เฒ่าอย่างเงี้ยเหรอเอ็นด
เลี้ยวลงมา เออ
ต้องเขาดูแลดี
ู ค่ะ